สิ่งแวดล้อมยั่งยืน ทรัพยากรธรรมชาติในเมืองได้รับการดูแลรักษาให้คงไว้ซึ่งระบบนิเวศที่ดี มีพื้นที่สีเขียวสำหรับบริการสาธารณะคิดเป็นสัดส่วน สิบเก้า ตารางเมตรต่อคน สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลเป็นระบบฝังกลบ พื้นที่รวม สามสิบเก้า ไร่เศษ ปริมาณขยะของเทศบาลวันละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตันต่อวัน หน่วยงานอื่นนำมากำจัดร่วม สิบ แห่ง จำนวน สิบห้าถึงยี่สิบ ตันต่อวัน การจัดการน้ำเสียในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการปรับปรุงเป็นระบบท่อเติมอากาศ พื้นที่ สิบห้า ไร่ จัดให้มีทางระบายน้ำและการแยกระบบระบายน้ำออกเป็นสองระบบ เพื่อรวบรวมน้ำเสียเข้าสู่ระบบ รองรับน้ำเสียได้ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ปริมาณน้ำเสียจะมีปริมาณ เจ็ดพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ปัจจุบันมีน้ำเสียเข้าระบบ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน คุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนพื้นที่รอบนอกเมืองเป็นพื้นที่เกษตรกรรม การระบายน้ำลงสู่ไร่นา เทศบาลจึงตราเทศบัญญัติการติดตั้งถังดักไขมัน ส่งเสริมให้ความรู้ ติดตั้งถังดักไขมันในครัวเรือน ตรวจเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะ ผลอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นำน้ำที่ผ่านการบำบัดกลับมาใช้ประโยชน์ เช่น รดน้ำต้นไม้ สามารถลดปริมาณการใช้น้ำประปาได้ถึง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน ลิตรต่อเดือน การจัดการมลพิษอากาศ มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศ เพื่อเฝ้าระวังมลพิษอากาศ จัดทำประกาศกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญจากการเผาในที่โล่ง โดยทุกชุมชนร่วมเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวัง เขตเทศบาลไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ส่งผลให้คุณภาพอากาศและสุขภาพอนามัยดี การผลิต การบริการและการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บุคลากรในองค์กรปรับพฤติกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดใช้ถุงพลาสติก หรือผลิตภัณฑ์ใช้ครั้งเดียว ส่งเสริมการใช้พลังงาน และน้ำอย่างมีการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ระดับองค์กร บูรณาการในโรงเรียน เพื่อสร้างจิตสำนึกเด็กตั้งแต่วัยเยาว์ให้รักสิ่งแวดล้อม ให้เกิดความสมดุลมุ่งสู่เมืองสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกชุมชนนะครับ คือผมมีโครงการเรื่องเกี่ยวกับแยกขยะเปลี่ยนเมือง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ เราเราจะเห็นว่าขยะ ทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นขยะล้นเมืองนะครับ ถ้าผมคาดประมาณดูแล้ว ถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป บ่อขยะที่มอดินแดงของเราจะเต็มภายในสามปีแต่ขณะนี้ผมคิดว่าถ้าเราบริหารจัดการขยะอย่างยั่งยืนเราจัดการแยกขยะ เมืองเราจะเปลี่ยนบ่อขยะของเรา จะยืดอายุเป็นสิบห้าปีทันทีนะครับผมก็เลยคิดว่าผมคงต้องคืนถังให้ชุมชน แต่ถังที่จะคืนไปเนี่ยผมไม่ได้คืนไปตามบ้าน แต่จะเป็นจุดรวมขยะ แล้วในจุดรวมขยะเนี่ยก็จะมีถังทั้งหมดสี่ สี่ประเภทด้วยกัน นะครับให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยแยกขยะให้ผมหน่อยแล้วก็มาทิ้งตามประเภทนะครับ อันแรกเลยเนี่ยคือขยะเปียก ก็คือเศษอาหารต่างๆทีนี้ วิธีการบริหารขยะเปียกเนี่ย ท่านอาจจะเคยเห็นว่าผมเคยรณรงค์ให้ทำกรีนโคนนะครับเป็นถังรักโลก ซึ่งถ้าเกิดทุกบ้านเนี่ยมีถังรักโลกนะครับทิ้งในบ้านเลยครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับก็ใส่ถุงพลาสติกออกมาแล้วก็เอามาใส่ในถัง ที่มีสติ๊กเกอร์สีเขียวนะครับซึ่งมีสัญลักษณ์อยู่ ประเภทที่สองนะครับก็เป็นขยะทั่วไป ส่วนประเภทที่สาม คือพวกขยะรีไซเคิล นะครับก็พวกถุงพลาสติกพวกแก้วพลาสติกขวดพลาสติกนะครับหรืออาจจะเป็นขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านน่ะเก็บเอาไว้นะครับถ้าเป็นพวกพลาสติกที่มันมีสกปรกท่านเสียเวลาล้างสักนิดหนึ่งนะครับล้างสักนิดหนึ่งแล้วก็จัดการเก็บไว้เลยครับพวกนี้นี่เป็นเงินเป็นทองครับ ถึงเวลาท่านก็เอาไปขายนะครับ เอ่อเอาเอาทำประโยชน์ด้วยการเก็บสะสมเอาไว้แล้วขายปุ๊บเนี่ยได้ค่าน้ำมันพืชสักขวดหนึ่งน้ำปลาสักขวดหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่ ส่วนขยะอีกประเภทหนึ่งคือขยะตัวนี้ครับท่านครับ แมส แมสทุก ตอนนี้มันปีเนื่องจากภาวะโควิด เราเองเนี่ยประชาชนของเราเองเนี่ยถ้าเกิดใช้แมสกระดาษแบบนี้นะครับวันวันละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ย โอ้วันวันหนึ่งหลายหมื่นนะครับเพราะประชากรของเราทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน คนผมว่า ขยะเหล่านี้เนี่ยม้วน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 และยัดใส่ขวดพลาสติกเป็นขวดใหญ่ขวดลิตรครึ่งอย่างเงี้ยครับนะครับพอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านเอาไปใส่ในถังสีแดงถังซิกเกอร์สีแดงของเราเนี่ยจะเป็นขยะติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเมื่อไปใส่ในถังแดงปุ๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่ของเราเวลาเขาเก็บไปทิ้งนะครับเขาจะเอาไปทิ้งที่ โรงพยาบาลชัยภูมิ พร้อมกับพวกขยะติดเชื้อทางการแพทย์เช่นพวกสำลีพวกสลิงเข็มฉีดยาต่างๆและพวกนี้จะไปถูกทำลายที่นครสวรรค์ด้วยการเผาทำลายนะครับ ทีนี้ เมื่อแยกขยะประเภทเหล่านี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันยังมีขยะอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วว่า ช่วงก่อนนี้ถ้าเป็นพวกหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์พวกถ่านไฟฉายพวกแบตเตอรี่โทรศัพท์พวกกระป๋องสเปรย์ต่างๆตรงนั้นถ้ายังคงเดิมนะครับท่านครับ ให้เอาไปทิ้งที่ที่ทำการชุมชนเราจะมีตู้แดงเป็นตู้แดงเพื่อจะรับขยะอันตรายเหล่านี้โดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนขยะอันตรายเหล่านี้ท่านไปทิ้งที่ตู้แดงที่อยู่ที่ทำการชุมชนของท่านเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บเหมือนเดิม ทีนี้นะครับถ้าท่านได้แยกขยะสี่ประเภทตามนี้แล้วท่านจะเห็นไหมครับว่าขยะที่จะเข้าบ่อขยะมอดินแดงของเราจริงๆเนี่ยคือเหลืออย่างเดียวคือขยะทั่วไป นะครับนอกนั้นถ้าเกิดทุกคนช่วยกัน นั่นหมายความว่าขยะอินทรีย์ขยะพวก ขยะเปียกเศษอาหารต่างๆอยู่ในกรีนโคนของท่านในบ้านไม่ได้ออกมา ขยะรีไซเคิลเอาไปขายไม่เข้าสู่ระบบบ่อขยะนะครับในส่วนของขยะแมสถึงเข้าไปสักพักก็ออกไปทำลายไปเผาทิ้งที่นครสวรรค์ ช่วยกันครับ ถ้าเกิดทำอย่างนี้ ทั้งหมดเลยท่านจะเห็นนะครับว่า เมืองเราจะน่าอยู่ นะครับเมืองเราจะปลอดขยะ เรามาร่วมมือกันนะครับและจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จเมื่อสำเร็จ เมืองเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสะอาดน่าอยู่นะครับเมืองแห่งนี้ของทุกท่านก็จะสะอาดปลอดเชื้อโรคขยะที่เป็นปัญหาโลกโลกโลกเมืองของเรามันจะหมดไป ช่วยผมหน่อย ช่วยกันคนละไม้คนละมือลำพังผมคนเดียวคงจะ ทำทั้งหมดได้ไม่สำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับโครงการนี้สำเร็จ เมืองนี้จะน่าอยู่นะครับขอบคุณนะครับ แล้วทุกอย่างเราเดินไปด้วยกัน บ้านนี้เมืองนี้เป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับขอบพระคุณครับ